เด็กมช.คว้ารางวัลชนะเลิศ ใส่ไอเดียรักโลกในการแข่งขันสร้างโลกเสมือนจริงในเกม Minecraft ผ่านพ้นไปแล้วค่ะสำหรับการประกาศผลรางวัลชนะเลิศเพื่อชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่า 480,000 บาท ในกิจกรรมประกวดการพัฒนาเกมและโลกเสมือน ผ่านโปรเจกต์ Minecraft หัวข้อ Bio Circular Green Energy for Sustainable Living ภายใต้หลักสูตรพัฒนาทักษะพลังงานในยุคเศรษฐกิจ BCG โครงการที่ให้ความรู้เกี่ยวกับพลังงานสะอาด และพลังงานทดแทน โดยคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้า สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน สำนักงานกกพ.ภายในงานมีผู้เข้าร่วมการประกวดแข่งขันสร้างโลกเสมือนจริงด้วยเกม Minecraft สร้างสรรค์ผลงานเกี่ยวกับการพัฒนาการใช้พลังงาน จากพลังงานฟอสซิลสู่พลังงานสะอาดสำหรับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันในปีนี้ได้แก่ทีม ICDI1 วิทยาลัยนานาชาตินวัตกรรมดิจิทัลจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ก็เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับได้ดำเนินโครงการพัฒนาทักษะ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะครับผม เพื่อที่จะเป็นการดำเนินการที่ ตอบโจทย์วัตถุประสงค์หนึ่งที่สำคัญของ กองทุนพัฒนาไฟฟ้าก็คือส่งเสริมสังคมและประชาชนให้มีความรู้ความตระหนักและมีส่วนร่วมทางด้านไฟฟ้านะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในส่วนหนึ่งของกิจกรรมในการดำเนินงานของโครงการนะครับมีทั้งการ อบรมให้ความรู้การ สอนผ่านรายวิชาต่างๆมีการศึกษาดูงานในสถานที่จริงนะครับรวมถึงมี Day Camp เพื่อที่พัฒนาทักษะต่างๆนะครับโดยที่เราให้ทางนักเรียนนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยดำเนินการ สื่อสารความรู้ด้านพลังงานสื่อสารความรู้เรื่อง BCG นะครับออกมาในรูปของเกมหรือโลกเสมือนนะครับซึ่งจะเป็นการเผยแพร่ความรู้ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพลังงานต่างๆเนี่ยผ่านรูปแบบที่เป็นเกมเพื่อที่จะไปถึง ตัวกลุ่มเป้าหมายต่างๆซึ่งคือประชาชนต่างๆนะครับและที่สำคัญก็คือน้องๆที่เข้ามาร่วมนี้ก็ได้รับความรู้ไปนะครับแล้วก็จะไปเผยแพร่ให้กับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเขานะครับซึ่งเป็นการนำความรู้ในเรื่องที่เราอยากจะเผยแพร่เนี่ยออกมาในรูปแบบของเกมซึ่งน่าจะเข้าถึงกับกลุ่มนักเรียนนักศึกษาได้มากขึ้นนะครับก็วันนี้เป็นเรื่องของการดำเนินการที่มาถึงจนรอบสุดท้ายของรอบ final ละนะครับจากการที่มี นักเรียนนักศึกษาเป็นกลุ่มเข้ามาเนี่ย81 ทีมนะครับวันนี้ก็เหลือ 10 ทีมสุดท้ายนะครับเข้ารอบในส่วนของ semi-final แล้วก็จะตัดสินในวันนี้เลยเพื่อที่จะหาผู้ที่จะชนะนะครับก็ ถือว่าเป็นการดำเนินงานที่ใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วนะครับยังไงก็ ขอให้ดำเนินการจนจบนะครับเพื่อที่จะได้ดำเนินการให้สอดคล้องตามวัตถุประสงค์ต่อไปครับ
ค่ะจริงๆวัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะทำเป็น showcase ผลงานของน้องๆนะคะที่เขาได้ไปอบรมมาแล้วเขาเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของรายวิชาต่างๆยังไงนะคะแล้วก็เราให้เขาสร้าง story นะคะเรามีการสอนให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะทำ storytelling นะคะแล้วก็ถ่ายทอดออกมาเป็นในรูปแบบของการทำวิดีทัศน์นะคะแต่ว่าก่อนที่จะทำวิดีทัศน์ต้องทำโลกเสมือนให้เสร็จก่อนก็เลยวันนี้เรามา showcase กันนะคะกับผลงานตรงนี้แล้วก็เนื่องจากว่าเราได้รับเงินกองทุนสนับสนุนนะคะจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าของสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานซึ่งเงินตรงนี้ในส่วนหนึ่งมันควรที่จะเป็นทุนการศึกษาของน้องๆเขานะคะบางที ในเรื่องของการวัดผลการเรียนรู้อะค่ะ ว่าเขาไปอบรมมาแล้วเนี่ยเขาได้เรียนรู้อะไรมาบ้างนะคะเพราะว่ามันเป็นการเรียนรู้ตามอัธยาศัยเราก็เลยจัดเป็นการทำเกมแล้วก็การแข่งขันแบบนี้ค่ะคือจริงๆ Minecraft เนี่ยมันมี จุดเด่นของมันก็คือว่ามันสามารถที่จะ ทำเป็นพัฒนาเป็นสื่อเรียนรู้มันจะมี Minecraft Education Version ด้วยนะคะก็เลยว่าพอเราเห็นตรงนี้ปุ๊บแล้วอะเรามีความรู้สึกว่าเกมนี้มันน่าที่จะเหมาะกับการสร้างสื่อการเรียนรู้นะคะแล้วก็ประกอบกับเจนของน้องๆซึ่งบางทีเนี่ยถ้าเด็กมากๆเนี่ยเขาจะไม่รู้จัก Minecraft แล้วแต่ว่าเด็กประมาณเขาประมาณเจนนี้เนี่ยก็ยังจะเล่น Minecraft กันอยู่ประมาณสักช่วงมัธยมปลายจนถึงมหาวิทยาลัยยังจะรู้จักเกมนี้อยู่ก็เลยเลือกเกม Minecraft นะคะแล้วก็บางคนเนี่ยเขาสามารถที่จะสร้างเนรมิตโลกเสมือนน่ะให้มันสวยจริงๆอาจจะเหมือนจริงหรือว่าอาจจะแบบเป็นแฟนตาซีเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริงๆอยากจะให้ ทุกๆคนนะคะกลับมามองตัวเองสนใจตัวเองนิดนึงว่าตัวเองเนี่ยได้สร้างผลกระทบที่มีต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็โลกใบนี้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็เราสามารถที่จะทำอะไรเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้บ้างมันต้องเริ่มที่ตัวของเราก่อนนะคะส่วนในเรื่องของการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเนี่ยอยากจะให้ศึกษาให้ลึกจริงๆว่าเทคโนโลยีตรงไหนมันเป็นความหวังหรือแม้กระทั่งการเลือกใช้เทคโนโลยีที่ใกล้ตัวเราก็เถอะนะคะลองนึกให้มัน beyond ไปจน นอกจากการใช้งานลองนึกไปถึงว่าเราจะทิ้งยังไงมันจะส่งผลกระทบต่ออะไรต่อสิ่งแวดล้อมเราไหมหรือว่าส่งผลกระทบต่อสังคมไหมอยากให้ตระหนักแล้วก็นึกถึงตรงนี้นิดนึงเวลาคุณจะเลือกซื้อของอะค่ะที่เป็นเทคโนโลยี